นี่เป็นภาพที่นางธนัดดาชัยนิคมเจ้าของร้านปลาอบโอ่งบรบือกำลังสาธิตการทำก๋วยเตี๋ยวไก่โอ่งให้ผู้สื่อข่าวได้รับชมโดยการนำเอาโอ่งมังกรมาดัดแปลงทำเป็นโอ่งสำหรับครอบหม้อก๋วยเตี๋ยวเพื่อเก็บความร้อนให้กับหม้อน้ำซุปอีกอย่างโอ่งสามารถในการช่วยเรื่องของการรักษาอุณหภูมิทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดีโดยนางธนัดดาชัยนิคมเจ้าของร้านปลาอบโอ่งบอกว่าตนเองได้เปิดร้านปลาอบโอ่งไก่อบโอ่งพร้อมกับทำอาหารที่หลากหลายรวมทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่โอ่งด้วยซึ่งหม้อก๋วยเตี๋ยวไก่โอ่งนี้ก็ดัดแปลงมาจากโอ่งอบปลาที่สามีคิดขึ้นมาโดยจะใช้โอ่งหนึ่งใบเจาะก้นโอ่งเพื่อไว้สำหรับใส่ฐานตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวและเจาะช่องข้างๆก้นโอ่งเพื่อทำไว้ใส่หัวแก๊สสามารถชักเข้าชักออกได้เหมือนกับลิ้นชักและเปลี่ยนเป็นเตาถ่านได้ด้วยเพื่อให้ความสะดวกในการใช้งานและถือว่าใช้ประโยชน์ได้ดีเก็บความร้อนแถมประหยัดเชื้อเพลิงลดลงได้เป็นอย่างมากเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับกันลมใช้เวลาเร่งไฟไม่นานหม้อก็เดือดได้ที่และเก็บอุณหภูมิหม้อก๋วยเตี๋ยวได้ดีอีกด้วยสำหรับร้านแห่งนี้ครับตั้งอยู่ถนนเส้นสารคามบรบือตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
อันนี้ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่โอ่งนะคะเขาจะใส่เป็นแก๊สหัวฟูค่ะ KB5 จ้ะใส่ KB5 แล้วก็ เขาจะสับเปลี่ยนจาก หัวแก๊สเป็นถ่านก็ได้ จ้ะอันนี้จะใช้ถ่านก็ได้ใช้แก๊สก็ได้ จ้ะ อันนี้เราจะดัดแปลงฐานข้างล่างจะเป็นเหล็ก จ้ะฐานข้างล่างจะเป็นเหล็กส่วนตัวโอ่งนี้ก็คือเราจะครอบเข้าไปอย่างนี้เฉยๆจ้ะครอบโอ่งก่อนแล้วก็เตานี้แล้วก็มันสามารถดึงออกมาได้จ้ะแล้วก็
ที่เอาโอ่งครอบไว้นี่เพื่อหยังครับ
เพื่อ เก็บความร้อน เก็บความร้อนของ น้ำได้ดีร้อนได้ตลอดอย่างเงี้ยจ้ะ
รอดตลอด
จ้ะแล้วเราก็ดันเข้าไป แต่ถ้าเป็นใส่ถ่านเท่ากับดันดึงออกมาสิเป็นลิ้นชักออกมาแบบนี้จ้ะ แล้วก็เอาหัวแก๊สออกจ้ะแล้วก็เท่ากับเอาเตาใส่แล้วก็เติมถ่านเข้าไป พอเติมถ่านแล้วก็ดันเข้าไปอย่างนี้เหมือนลิ้นชักดันเข้าไป ปุ๊บ อันนี้ความเดือดอะไรก็ได้
ซอยประหยัดถ่าน
ใช่ค่ะ ก็เก็บความร้อน
เก็บความร้อนแล้วก็ประหยัดถ่าน
จ้ะ ใช่ค่ะ
ปริมาณถ่านเวลามื้อนี่ครับเราใช้หลายปานใดครับเราใช้
ถ่านนี่จริงๆกับ บ่เปลืองจ้ะเพราะว่าเฮาใส่ถ่านจากการเหลือจากการอบปลาอบไก่เป็นเศษถ่านเล็กๆเรามาใส่จ้ะ
ใช้ได้
จ้ะแล้วก็
เราแก๊สนี่นะครับตีประมาณเท่าไหร่
แก๊สนี่จะได้ประมาณ7 มื้อนะคะประมาณ 7 วันค่ะ5-6
7 มื้อ
วัน7 วันแล้วก็
เฉพาะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่
ใช่ค่ะต่อถัง
ต่อถังหนึ่ง
จ้ะ ก็คือถ้าว่าถ่านกับแก๊สเนี่ยถ้าเป็นถ่านจะประหยัดกว่า ค่ะแก๊สจะแพงกว่า แต่ว่า มันก็ที่ความสะดวกของเราค่ะเพราะว่าถ่านนี่บางทีเราต้องคอยเติมแต่ถ้าเป็นแก๊สถ้าลูกค้ามาเยอะๆนี่ค่ะเราก็ต้องเร่งด้วยการใช้แก๊ส แต่ถ้าเป็นถ่านนี่คือจะเติมเรื่อยๆแต่บางทีเราจะลืมเติมบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราก็ ใช้แก๊สจะชัวร์กว่าเปิดทีเดียวว่าลูกค้ามาเยอะเปิดแล้วก็จะร้อนให้ทันทีเลย
ร้อนทันที
พอดีว่าเฮาต่อยอดจากการเฮาเป็นโอ่งอบปลาอบไก่นะคะ
ครับ
แล้วก็เฮาก็เลยมาลองเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่โอ่งทั่วไปที่เพิ่นเฮ็ดกันเนี่ยนะคะแต่ว่า ตัวนี้ก็เป็น แฟนเพิ่นเป็นคนออกแบบทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อความสะดวก
ครับ
ค่ะในการใส่จังซี่ค่ะ น้ำหนักมันก็จะไม่ ลงที่โอ่งเลย
ครับ
น้ำหนักมันจะไปรองอยู่ที่ฐานเหล็กตัวนี้ฐานขาเหล็กตัวนี้
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เราจะเปลี่ยนได้ทั้งเตาก็ได้เตาถ่านก็ได้ใช้แก๊สก็ได้แล้วก็ดึงหัวแก๊สออกแล้วก็ใส่ถ่านเข้าไป
ครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยสะดวก
ใช่ค่ะสะดวกในการใช้
ครับ เนาะ วิธีการเฮ็ดโอ่งนี่ครับโอ่งในการ
จ้ะ
เฮ็ดหม้อก๋วยเตี๋ยวเนาะ
จ้ะ
ครอบหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ เขาเฮ็ดจั่งใดครับที่แรกเขาไปจ่อเขาจ่อหูจ่อหยัง
จ้ะนี่ต้องผ่า ด้านก้นโอ่งด้วยให้เท่ากับขนาดฐานของขาเหล็กนี้แล้วก็ต้องผ่าข้างตรงนี้เพื่อจะ เราต้องการดึงตัวนี้ออกมา ค่ะ ต้องการดึงแล้วก็ดันเข้าไป จ้ะ จ้ะใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็ มันทำให้ประหยัด
ครับ
เพราะว่า โอ่งมันเก็บความร้อนได้ดีป้องกันลมอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ไอเดียนี่เขาเฮ็ดมาแต่โดนไหมครับ
จริงๆไอเดียนี่ก็มีทั่วไปค่ะที่เขาทำกันเพียงแต่ว่าเฮาออกแบบแบบเป็นของเฮาเองนี่สิจ้ะทั่วไปเขาก็ทำกันอยู่ก๋วยเตี๋ยวไก่โอ่งเพียงแต่ว่าเราก็ใช้วิธีการเหมือนทั่วๆไปเพียงแต่ว่าเราจะออกแบบตัวฐานแล้วก็
ครับ
ตัวเตาอะไรของเราเองทั้งหมดตรงนี้
อ๋อแล้วแต่สิดัดแปลง
ค่ะเราแต่เขาจะดัดแปลงไปเฮ็ดแบบใดเนี่ย